นะโมพระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์ ทรงมีพระเมตตา และพระกรุณา ทรงประทานพระฉัพพรรณรังสี ช่วยให้ลูกพ้นภัย ช่วยขจัดเวรกรรม และทุกโศกโรคภัย ภัยพิบัติใดๆขอจงมาลายสิ้นไป ด้วยแสงทิพย์แสงธรรมองค์พระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์ พระแม่เจ้ากวนอิม ผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตา ทรงตั้งจิตโปรดสรรพสัตว์วิญญาณไปทั่วสามโลก ให้ได้หลุด พ้น จากอาบายและวัฏสงสาร ห่างไกลจากอวิชชา ได้ดวงตาเห็นธรรม เพื่อให้ลูกได้กลับ บ้านเดิมคือบ้านพระนิพพาน นะโมพระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์ ด้วยพระมหาบารมี องค์พระแม่เจ้ากวนอิม ทรงนำพา ให้ลูกรู้เท่าทัน บุญบาปดี ชั่ว บาปกิเลสทั้งปวงจงสลายสิ้นไป อวิชชาใดๆขอจงมาลายสิ้นไป เป็นความบริสุทธิ์ดุจเช่นดอกบัวของพระพุทธเจ้า ลูกน้อมสักการะ พระแม่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ รวมไปกับพลังแสงทิพย์จากแดนพระนิพพาน ประทานให้ลูกร่มเย็นล้ำเลิศกว่าสวรรค์ ด้วยพระมหาบารมี ของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ช่วยขจัดทุกภัยทั้งปวงให้มาลายหมดสิ้นไป นะโมพระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์ ลูกขอรับพระชพันรังสี ของพระแม่เจ้ากวนอิม ลูกขอ ยึดมั่น ในพระรัตนตรัย จะรักษาศีลห้า ให้ บริสุทธิ์ ละขันธ์ห้า คิดดีพูดดีทำดี ให้จิตคิดถึงพระนิพพานทุกลมหายใจ ลูกขอโมทนาบุญ กับพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ลูกขอฝากดวงจิตไว้ ในพระอุทธรพระองค์ มุนโปรดสัพพส วิญญาณไปทั่วสามโลก ฝากไปกับพลัง แสงทิพย์อริยธรรม ให้หลุดพ้นจากอบายวัฏสงสารกลับสู่บ้าน Nipparn